กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่กันอีกเช่นเคยนะทุกคนนะ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนยังเล่นกันอยู่ไหมหรือเลิกกันไปแล้วลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อย ในรอบประจำเดือนนี้ก็จะมีกิจกรรมเหมือนเดิมก็คืองานฮีโร่นั่นเองแล้วนะนอกจากจะมีกิจกรรมใหม่แล้วเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมด้วยเหมือนกันที่มาพร้อมกันถึงสองอย่างเลยก็คือ กิจกรรมสำหรับลูกค้าสายเปย์โดยเฉพาะใครที่เป็นคนสายเปย์เนี่ยจะได้ของแถมจากกิจกรรมไปด้วยนั่นเอง ใครที่ชอบคลิปนี้ยังไง ช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย เราไปทำความรู้จักเกี่ยวกับกิจกรรมของ ประจำเดือนนี้กันก่อนดีกว่าปะทุกคน ผมคิดว่าทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วก็คืออันนี้เลยครับงานฮีโร่นั่นเองเนาะหรือก็คือกิจกรรมประจำเดือนนั่นเองเนาะทุกคน พอพูดประโยคนี้เท่าไหร่ทำไมมันรู้สึกเหมือนมันขัดใจแปลกๆเลย ระยะเวลากิจกรรมเนี่ยจะอยู่ทั้งหมด สาม วันนะทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว ถ้าไม่ได้ติดปัญหาอะไรนะ ผมว่าให้ดองทรัพยากรดองเงินไว้มาเล่นกิจกรรมอันนี้ก็ไม่ได้แย่นะทุกคนเนาะ เรามาดูในส่วนของกาชาปองให้พรกันดีกว่าปะทุกคน กาชาปองให้พรผมเคยเล่นให้ทุกคนได้ดูไปแล้วนั่นเองเนาะไม่มีอะไรมากเลยก็คือกดไปเรื่อยๆ ซึ่งยิ่งกดก็ยิ่งแพง ถ้าหากคุณกดแล้วมันพลาดใช่ไหมสมมติคุณกดได้ หนึ่ง สอง สาม กดถึง สาม แล้วถ้าคุณกดต่อโดยที่ไม่รักษาสภาพในการที่จะสุ่มต่อไว้โอกาสแตกแล้วมันจะเสียหายทั้งหมดค่อนข้างที่จะไม่คุ้มและขาดทุนมาก ของรางวัลข้างในดีไหม ผมจะบอกว่าของรางวัลข้างในก็ ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะทุกคนเนาะแต่ส่วนมากหลักๆที่ทุกคนจะหากันจะเป็นของชิ้นนี้ถูกต้องไหมอ่าของสองชิ้นนี้ที่มันจะแลกได้คุ้มที่สุดเนาะแต่สำหรับลูกค้าที่แบบเอ่อเติมน้อยเติมนิดหน่อยแต่ยังต้องการที่ยังอยากจะได้อยู่ ของที่คุณจะได้หลังจากเล่นกิจกรรมก็คืออันนี้ครับทุกคนนี่คือเศษอันนี้เศษกาชาปองส่วนมากเขาจะเล่นกันประมาณผมเรียกอันนี้ว่าสามเหรียญละกันเพราะว่ามันจะได้ประมาณสองหรือสามร้อยถูกต้องไหมทุกคนเอามาทำอะไรเอามาแลกของรางวัลเพื่อที่จะทำให้ตัวเราเติบโตได้มากขึ้นนั่นเองเนาะแต่จะเติบโตในรูปแบบไหนเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ของรางวัลกันที่หลังเราไปดูที่ส่วนต่อมาดีกว่าทุกคนส่วนลดสำหรับซื้อโดยตรงมันก็คือแพ็ครายเดือนนั่นเองนะทุกคนนะมันจะบอกว่าคุ้มไหมก็สำหรับลูกค้าที่เปย์ละกันสำหรับระยะเวลากิจกรรมมันมีทั้งหมดสามวันใช่ไหมถ้าเป็นไปได้คุณเติมสักสามวันก็ได้ทยอยเติมไปหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาททำยังไงก็ได้ครับให้มันเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทให้ได้อย่างน้อยคุณจะได้ในส่วนของตรงนี้ คุณจะได้ในของรางวัลก็คือเติมรายวันหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะตอนนี้ผมอยู่ในกิจกรรมมันเลยไม่เห็นนะทุกคนที่มันเป็นรูปถุงเขียวๆหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทจะให้คุณได้สามวันอย่างน้อยจะได้ไม่ขาดทุนเนาะส่วนวันสุดท้ายคุณค่อยไปอัดเอารวดเดียวเพื่อเอา buff พิเศษตรงนี้ buff พิเศษตรงนี้ดีไหมดีมากในระดับหนึ่งเลยใช้คำนี้เลยว่าของค่อนข้างดีมากแต่ก็แพงด้วยเพราะว่า คุณจะต้องซื้อทั้งหมดเนี่ยสิบคลิกหรือก็คือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเติมร้านเติมเกมก็น่าจะเหลือประมาณ เก้าร้อยแปดสิบ หรือพันกว่าบาทนั่นแหละนะทุกคนเนาะก็ลองหาข้อมูลดู ต่อมาครับทุกคนร้านค้าห้าธาตุร้านค้าห้าธาตุนี่แหละครับที่ผมบอกเลยว่าทุกคนจะแลกกันก็คือเศษกาชาปอง ส่วนมากทุกคนหลักๆจะแลกอะไรกัน ก็น่าจะเป็นในส่วนตรงนี้สำหรับลูกค้างบน้อยก็เพราะว่าพวกคุณจะหาในเรื่องของยันคุ้มกาย สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้เพราะถ้าเกิดซื้อเองมันเม็ดละ หนึ่งพันห้าร้อย หยวน แต่ถ้าคุณเล่นตรงเนี้ยคุณเสียไม่เยอะแถมได้ของแป๊บเดียวด้วย เรียกว่าประมาณ สองร้อยสี่สิบ หยวน สามร้อย หยวนคุณได้กล่องนี้หนึ่งกล่องแล้วถือว่าคุ้มมากๆแต่การแลกซื้อสามารถซื้อได้ประมาณ ห้า ครั้งต่อ หนึ่ง เดือนนะทุกคน เพราะงั้นระวังด้วย หลายคนอาจจะหาสว่างใสอาจจะหาหินเซียนและอาจจะหาหินราชัน บางคนก็จัดได้เลยหาหินราชันเนาะทุกคนเนาะเพื่อที่จะแบบ อัปเกรดตัวละครไปได้มากขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนเนาะก็สามารถจับจ่ายใช้สอยกันได้ หรือบางคนอาจจะเล่นเพื่อแลกอันนี้ครับยันราชันบวกสิบห้าหรือไม่ก็เอาบวกสิบสามขึ้นสิบห้าอันนี้จริงๆแล้วผมอยากได้สองใบนี้มากแต่มันแพงมากๆจริงๆถ้าใครมีคนขายแบบราคาถูกจริงๆก็น่าสนเหมือนกันแต่ในส่วนตัวของผมในตอนนี้หรือหลายๆคนเนี่ยอาจจะแลกกันเป็นหลักก็คือหินเซียนถูกต้องไหมหลายคนบอกเอ้ยคุณสุรินทร์หินเซียนหาที่ไหนซึ่งหินเซียนไม่สามารถ drop จากบอสได้ได้จากกิจกรรมนี้เท่านั้นก็คือเล่นประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หยวนก็จะได้ประมาณห้าเม็ดพอดีนะทุกคนเนาะหรือคุณอยากได้หินราชันก็ลองเลือกกันได้จริงๆไม่ต้องรีบก็ได้เพราะกิจกรรมเนี่ยมันมาทุกเดือนอยู่แล้วค่อยๆเล่นไปสะสมเหรียญกาชาไปก็ได้เช่นกันนะทุกคนในส่วนต่อมาครับรับกิฟต์เมื่อใช้จ่ายนี่แหละครับที่ผมบอกว่าค่อนข้างคุ้มและคุ้มที่สุดอยู่ที่เท่าไหร่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หยวนเปาอันนี้จะคุ้มที่สุดเพราะว่าคุณจะได้ยาเม็ดบวก อี พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณสี่ชั่วโมงเพราะมันได้ประมาณสองเม็ดแถมได้เหรียญอันนี้มาเล่นกาชาปองเพื่อหาเศษอันนี้ได้ด้วยเช่นกันเพราะงั้นสำหรับผมถ้าใครอยากจะเล่นจริงๆแล้วอยากจะใช้จ่ายเรื่องหยวนเปา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทไม่แย่เอ้ยไม่ใช่สองร้อยแปดสิบ บาท หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หยวนเปาแล้วทุกคนก็น่าจะประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทประมาณนี้เนาะหรือถ้าบอกว่ามีจำกัดมากทำไงดีคุณสุรินทร์ก็ผมแนะนำอย่างน้อยให้ได้ปีกแดง ปีกแดงอันนี้เนาะเป็นกล่องปีกแดงมันเบ็ดเสร็จทั้งหมดเจ็ดกล่องหกร้อยแปดสิบหยวนเปาซึ่งบางร้านค้าเนี่ยเขาขายกันกล่องหนึ่งแปดสิบแปดหยวนเปาหรือกล่องหนึ่งร้อยหยวนเปาเนาะก็จะขายตามเรทราคานี้ของจากทุกๆเดือนเพราะงั้นเจ็ดกล่องนี้ถือว่าคุ้มที่สุดถ้าอยากจะได้แบบเหรียญกาชาด้วย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะทุกคนหรือทุกคนอยากจะจับจ่ายใช้สอย หกพันสี่ร้อยแปดสิบ หยวนเปาก็ได้เช่นกันไม่ว่ากันเลยแต่ถ้ากล่องเลือกอันเนี้ยคุณต้องอ่านดีๆนะเพราะว่าทางเกมมันเขียนไว้ว่ากล่องสมบัติเศษสัตว์เลี้ยงวิเศษระดับ เอส เลือกเองเนาะทุกคนเนาะอันนี้ต้องระวังด้วยเพราะว่าถ้าคุณซื้อมามันไม่ใช่เป็นตัวละครแบบเต็มๆตัวนะมันจะได้เป็นเศษเท่านั้นและถ้าเกิดคุณอยากจะได้หนึ่งตัวเต็มๆคุณต้องสะสมอย่างน้อยยี่สิบเศษเพื่อ มาหลอมเป็นสัตว์วิเศษอย่างนี้ครับเห็นไหมนี่มันต้องใช้ทั้งหมด ยี่สิบ เศษนะทุกคน ซึ่งคุ้มกันไหมบอกเลยว่าแพงมากๆ เพราะว่าถ้ามีกิจกรรมคุณรอนิดนึงนิดหน่อยเนี่ยมันตัวหนึ่งประมาณ พันหกร้อยเก้าสิบ บาท พันหกร้อยเก้าสิบ บาทคุ้มมากๆ ดีกว่าคุณเอาหยวนเปาตรงนี้มาใช้ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ หยวนเปาเนี่ยค่อนข้างแพงมากนะ อาจจะตกเกือบตัวหนึ่งเท่าไหร่เนี่ยทุกคน พันหกร้อยเก้าสิบ เห็นไหมคุณได้หยวนเปาแค่นี้เองแถมได้ไม่ถึง หกพัน ด้วยค่อนข้างแพงมาก เพราะงั้นเก็บเงินและซื้อตัวเต็มเลยจะคุ้มกว่านะทุกคน กิจต่อมาครับพิเศษสำหรับซื้อโดยตรงเลย อันนี้เป็นสำหรับลูกค้าสายเปย์ใครที่แบบหลายคนบอกเฮ้ยคุณสุรินทร์ผมอยากได้เกี่ยวกับพวกทำกระถางทำของตัวหยวนทำยังไงดีก็สามารถจัดกันได้นะทุกคน แต่ผมไม่รู้ว่าหลัง rate level หนึ่งร้อยสามสิบ ลงไปของเหมือนของผมหรือเปล่านะทุกคนเนาะก็ลองมาพิจารณากันได้ แต่ผมคิดว่าของไม่น่าเหมือนกันคิดว่าของไม่เกินเลเวล เก้าสิบเก้า น่าจะเป็นปีกแดงหรืออะไรพวกนี้เนาะก็ลองมาพูดคุยกันได้เลย โอเค ผมคิดว่าทุกคนน่าจะทราบดีเกี่ยวกับกิจกรรมงานฮีโร่ในครั้งนี้แล้ว หรือคือกิจกรรมประจำเดือนนั่นเองนะทุกคน เพราะงั้นเราไปดูกิจกรรมอันใหม่ดีกว่าที่ทุกคนน่าจะเห็นกันก็คืออันนี้เลยครับ นำไหว้ขอพรไฉสิงเอี้ยะเออ มันต้องเป็นอย่างนี้โหอ่านยากมากต้องค่อยๆอ่านจริงๆ ซึ่งกิจกรรมนี้คืออะไร มันคือกิจกรรมสำหรับลูกค้าสายเปย์เป็นกิจกรรมของแถมสำหรับลูกค้าสายเปย์โดยเฉพาะเลยนั่นเองนะทุกคน เพราะงั้นถ้าจะเข้ารวมนี้คุณกดได้เลยพอกดเสร็จมันจะเด้งเป็นหน้าเว็บไซต์มานะทุกคน นี่พอกดแล้วทางเกมมันจะเด้งหน้านี้มาให้เลยเป็นหน้าเว็บไซต์เลยก็คือนำไหว้ขอพรไฉสิงเอี้ยะเออเป็นแบบนี้เลยเข้าร่วมกิจกรรมพอคุณกดเสร็จปั๊บมันจะส่งคุณมาหน้าเช็คอินนำโชคระยะเวลากิจกรรมทั้งหมดเจ็ดวันคุณสามารถรับของฟรีในนี้ได้เลยเพียงแค่คุณกดรับเนาะอันนี้กิจกรรมเริ่มมาแล้วสองวันก็อย่าลืมไปรับเนาะอย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยใช้คำนี้แล้วกันมันแจกไม่เยอะหรอกจริงๆเกมเนี่ยทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วแต่สิ่งที่มันจะคุ้มสำหรับใครล่ะมันคุ้มสำหรับลูกค้าสายเปย์โดยเฉพาะเพราะว่าสมบัตินำโชคจำนวนการสุ่มอ่ะจำนวนการสุ่มศูนย์ครั้งนี่มันจะมีของรางวัลพวกนี้เลยซึ่งกิจกรรมมันเล่นไม่ยากเลยนะทุกคนเนาะก็เพียงแค่คุณเติมเงินโดยกฎเกณฑ์เรามาดูที่กฎเกณฑ์และเราอ่านกันดีๆนะทุกคนเนาะกิจกรรมนี้ประกอบไปด้วยสามส่วนได้แก่เช็คอินการสุ่มแล้วก็คะแนนแลกของนั่นเองนะทุกคนเรามาดูในส่วนตรงนี้ครับผมอยากให้ทุกคนสังเกตจุดนี้ครับทุกครั้งที่เติมเงินครบสี่สิบบาทคูปองเติมเงินที่ใช้ในเกมจะไม่ถูกนับอันนี้ต้องระวังด้วยนะคือของที่ใช้ในเกมไม่ถูกนับเพราะว่ากิจกรรมในที่นี้คือคุณต้องเติมเกมเข้าไปเท่านั้นเติมเกมเข้าไปเท่านั้นนะต่อให้คุณมีคูปอง สี่หมื่น ทางกิจกรรมนี้จะไม่นับ คุณต้องเติมอย่างน้อยสี่สิบบาทหากคุณเติมอย่างน้อยสี่สิบบาทคุณจะได้ ตั๋วสุ่มอย่างน้อยหนึ่งใบแล้วหนึ่งใบเอามาทำอะไรล่ะเอามาสุ่มของครับทุกคนทุกครั้งที่สุ่มรางวัลจะได้หนึ่งคะแนนหมายความว่าสุ่มหนึ่งครั้งหนึ่งแต้มสุ่มสิบครั้งได้สิบแต้มนั่นเองนะทุกคน นี่ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าส่วนของหน้าเติมเงินเนาะแต่เราเดี๋ยวจะค่อยไปว่ากันในส่วนของหน้าเติมเงินที่หลังเรามาดูในส่วนตรงนี้ครับร้านแลกรางวัลนี่ร้านแลกรางวัลในส่วนตรงนี้เลยคุณลองคำนวณว่าสิบแต้มหนึ่งแต้มต่อสี่สิบบาทสิบแต้มก็คือสี่ร้อยบาทนั่นเองนะทุกคนเป็นของแถมสำหรับลูกค้าสายเปย์โดยเฉพาะเห็นไหมก็จะมีของพวกนี้มากมายเลยจริงๆผมได้ทำตารางคำนวณไว้แล้วว่าคุณต้องเติมเท่าไหร่ถึงจะได้ของตามนี้ละกันเนาะทุกคนโดยใบสุดท้ายยันบุษราคำโบราณชุดป้องกันมันคือยันสิบสี่ขึ้นสิบห้าของชุดป้องกันนะทุกคนทำไมผมถึงได้มั่นใจว่ามันคือสิบสี่ขึ้นสิบห้าเพราะในตัวผมมีเราไปดูกันโอเคมาเราเปิดหน้านี้เปิดมาเสร็จเพราะผมมีอยู่หนึ่งใบอยู่ไหนนะนี่ยันบุษราคำโบราณชุดป้องกันที่มีการเสริมพลังสิบสี่อัพขึ้นมาหนึ่งเลเวลก็คือยันสิบสี่ขึ้นสิบห้าสำหรับสายป้องกันนั่นเองนะทุกคนเนาะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมบอกว่าตั๋วเงินไม่สามารถใช้ได้คือตั๋วอันนี้ครับอันนี้คือคูปองสมบัติหรือคือตั๋วเงินที่เราเติมเข้าไปหากคุณมีประมาณนี้ สี่พัน เท่ากับ สี่พัน บาทคุณจะซื้ออะไรก็ตามถือว่าไม่ถูกนับมันนับต่อเมื่อคุณเติมเงินเข้าไปในเกมเท่านั้นเพราะงั้นต้องระวังกันด้วยนะทุกคนนะเราไปดูในส่วนที่ผมคำนวณไว้ดีกว่าผมทำเว็บคำนวณเอาไว้ให้พวกคุณเรียบร้อยแล้วว่าคุณต้องเติมเท่าไหร่ถึงจะได้ของประมาณนี้ปะทุกคนโอเคมาผมคำนวณให้พวกคุณได้เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็คือสรุปยอดของแถมต้องเติมเท่าไหร่ถึงจะแลกได้ข้อมูลนี้ใช้ได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคมปี สองห้าหกแปด จนถึงเวลาเที่ยงคืนก็คือตอนเริ่มเนาะจนถึงระยะเวลาวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด เวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาทีเท่านั้นก็คือเป็นกิจกรรมระยะเวลาทั้งหมด เจ็ด วันอันนี้คือยอดเงินที่คุณจะต้องเติมสำหรับการแลกของแต่ละชิ้นนะถ้าหากคุณอยากจะเหมาของทั้งหมดคุณก็ต้องคำนวณของสองอย่างด้านล่างนี้ สองหมื่น บาทเลือกแลกได้เพียงหนึ่งชิ้นเท่านั้นก็คือคุณเติม สองหมื่น ถ้าคุณอยากได้สองชิ้นคุณต้องเติม สี่หมื่น สี่หมื่น อันนี้ หมื่นหกพัน รวมกัน ห้าหมื่นหกพัน คุณคำนวณตรงนี้ได้เลยเบ็ดเสร็จก็เกือบแสนๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณอยากจะได้แต่ถ้าคุณต้องเลือกเอาหนึ่งในสองอย่างนี้ก็แนะนำเป็นปีกไปละกันเนาะสำหรับลูกค้าสายเปย์โดยเฉพาะละกันอันนี้เป็นยอดเงินที่ผมเติมไม่ใช่เติมยอดเงินที่ผมคำนวณเอาไว้ให้แล้วเนาะกติกาการสุ่มของรางวัลเติมเงินทุกสี่สิบบาทรับหมุนฟรีหนึ่งครั้งทุกครั้งที่สุ่มจะรับหนึ่งคะแนนหลายคนบอกเอ้ยผมต้องเติมทีละสี่สิบบาทหรอไม่ใช่ครับคุณเติม สองหมื่น เลยคุณก็ได้สุ่มห้าร้อยครั้งไปเลยนะทุกคนนะมันจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวทางโปรแกรมมันจะคำนวณให้ ถ้ามันไม่คำนวณให้ไม่ต้องมาถามผมนะว่าทำไมคุณไปถามทางเกมเอาเองว่าทำไมคุณเติม สองหมื่น ทำไมคุณถึงได้แค่หนึ่งสุ่มอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันผมไม่ใช่พนักงานทางเกมหรือโดนจ้างมานะทุกคนแต่มีหลายคนเนี่ยถามมามีลูกค้าสายเปย์ก็แวะมาถามผมเหมือนกันแชทส่วนตัวมาเหมือนกันว่าเอ้ยคุณสุรินทร์คำนวณยอดให้หน่อยถ้าผมอยากจะเติมหมดเนี่ยผมต้องได้เท่าไหร่คุณก็ไปลองรวมเอาละกันผมแบ่งเป็นส่วนให้แต่ละส่วนแล้วนั่นเองเนาะคือไม่งงกันเนาะทุกคนสำหรับบรรทัดล่างเพราะว่าหนึ่งชิ้น แปดพัน มันใช้ยอดเดียวกันผมก็เลยรวมรวบยอดไปเลยเนาะก็คือ สองหมื่น บาทแลกได้ของอย่างน้อยหนึ่งชิ้นเนาะจะเป็นอะไรก็ได้คุณเลือกเอา แปดพัน บาทคุณจะเลือกเอาก็ได้ว่าคุณจะอยากได้อะไร บุษราคำโบราณคือ สิบสี่ ขึ้น สิบห้า นะทุกคนผมมีใบหนึ่งผมเปิดให้พวกคุณได้ดูแหละโอเคผมว่าฟังมาถึงตรงนี้แล้วทุกคนน่าจะอยากรู้กันว่าเอ้ยผมจะต้องเติมเงินยังไงคุณสุรินทร์เติมตรงนี้ครับกดเติมเงินไปได้เลยถ้าหากเติมเงินใช่ไหมกดไปทางตัวเว็บไซต์มันจะส่งไปคุณหน้าเติมเกมครับนี่ผมกดไปให้ทุกคนได้ดูเลยพอกดเสร็จหน้าตาจะเป็นแบบนี้เนาะก็เลือกเซิร์ฟเวอร์อะไรให้เรียบร้อยดีตัวละครผมใช่ไหมก็เลือกได้เลยครับคุณจะเติมยอดเท่าไหร่เติม สองหมื่น เติม หมื่นห้าพัน เติม สามหมื่น มันจะเติมเป็นหน้าเว็บอันนี้ แต่จะไม่สามารถใช้ร้านเว็บร้านเติมเกมได้นะเพราะว่าคุณต้องเติมแบบจ่ายสดๆจริงๆ ห้าหมื่น บาท สองหมื่น บาทก็แล้วแต่จัดได้เลยหลายคนบอกเอ้ยคุณสุรินทร์เติมไปหรอ สองหมื่น ไม่ได้เติมครับถ้าเกิดผมกดตรงนี้เห็นไหมราคามันก็เปลี่ยนไปเรื่อยหน้าตาอย่างผมไม่มีทางที่จะเติมเงินประมาณนี้อยู่แล้วไอดียังไม่เกิน ห้าแสน หกแสน เลยนะทุกคนเนาะหรือมีลูกค้าคนไหนเป็นสายเปย์จริงๆแบบโอ้โหเงินเหลือเลยแบบเจ้าชายบ่อน้ำมันเลยคุณเงินเหลือจะสนับสนุน Surin 2 Hand ได้ไม่ว่ากันเดี๋ยวผมเปิดลิงก์ให้เลยคุณอยากเติมให้ผมเท่าไหร่เดี๋ยวผมไม่มีปัญหาเลยผมสามารถกด ห้าหมื่น บาทเนี่ยให้คุณได้แบบสองคลิกเลยแสนหนึ่งเหมาบุษราคำโบราณมาตีบวกสิบห้าได้ทั้งตัวเลยจริงๆนะทุกคนนะก็ไปจัดจ่ายใช้สอยเอาได้เป็นยังไงกันบ้างครับทุกท่านผู้ชมสำหรับคลิปในงวดนี้ผมว่าไม่ได้แย่เลยสำหรับลูกค้าสายเปย์โดยเฉพาะน้อมหลายคนเนี่ยสงสัยในเงื่อนไขของเกมผมก็ได้พยายามอธิบายให้เข้าใจได้เท่าที่เป็นไปได้เนาะหรือใครที่งงตรงไหนก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบายจ้า